กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะจ้า ยายหวีพาเลาะ LIFESTYLE มื้อนี้พาพี่น้องมาเก็บผักอันนี้จ้ะนี่ อะไรนะ มาเวลทุกคน เนี่ย เต็มเลยพี่น้อง โอ้ย มาพ้อโดยบังเอิญจ้า ใกล้หม่องทำงานพร้อมพี่น้องเพีย เต็มเลยแหม เพียทุกคน มันงามเลยนะ ตุรกีเพิ่นขายทุกคน ตุรกีเพิ่นขายอยู่ในร้านเพิ่นนั่น กำละยูโรพุ้นเด้อจ้ะนี่ จ้า โอ้ย เก็บไปแล้วก็เก็บไปกินทุกคน มันกินได้นะ จ้า อุ้ย อันนี้ เออ ใช่อยู่จ้า ใช่อยู่ นี่ตุรกีเขาจะเอาก้านอ่อนๆมันเงี้ย ไปทำอะไรนะ ในสลัดทุกคนนี่ จ้า กินสดก็ได้กิน แต่ว่ายายหวีจะเอาไปลวกเด้อทุกคน มันอยู่สนามหญ้าแหม มันอยู่สนามหญ้าทุกคน นี่จ้า มาเวล มาเวลอะไรสักอย่างอะ ชื่อมันทุกคน จ้า ฝนตกหำข่อยซะเนาะพี่น้องเอ้ย นี่ เต็มเลยพี่น้อง ขอไปจักกำใหญ่ๆนี่เนาะ เอ๊ะ ทำไมมันงามจังเลย ไปทำงานทุกวันไม่เห็นนะ เดินมามาเห็นเลย นี่จ้าทุกคน อ้าว กระเป๋าร่วงทุกคน ขออภัยด้วย กล้องสั่น กำใหญ่ๆเนาะทุกคนเนาะ ไปลวกทุกคน ลวกกินกับส้มตำทุกคน อ่อนเลยพี่น้อง อู้ย บ่น่าเชื่อ กำละยูโรนะทุกคน อยู่อันร้านแขกแหม ร้านตุรกี ใครอยู่เยอรมันจะรู้จ้ะทุกคน ยายหวีถามเพิ่นว่า เพิ่นเอาไปเฮ็ดซุปว่าซั่นทุกคน ไปเฮ็ดซุป ดอกมันงามเนาะทุกคนเนาะนี่ ยายหวีจะขึ้นชื่อให้นะทุกคนนะ บ่น่าเชื่อทุกคน งามพร้อม อยู่ใกล้หม่องทำงานจ้ะทุกคน นี่จ้า เห็นบ่ บ่ได้มาลักของเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ย มันอยู่สนามหญ้าพี่น้องเห็นบ่น่ะ เราก็ไปล้างทำความสะอาดแล้วก็ลวกดีๆจ้ะ กินได้ มันเป็นผักกินได้ทุกคน มันกำลังออกดอกเลยนะ กล้องเดี๋ยวขออภัยด้วยทุกคนเด้อ ยายหวีได้กำใหญ่เติบแล้วจ้ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวยายหวีจะขึ้นชื่อให้ ถ้าพวกตุรกีเห็นนี่เพิ่นเก็บเอาด่วนๆเลยล่ะจ้ะ เพราะว่ามันกินได้ ขายเป็นยูโรพุ้นเนาะ กำละยูโรแหมพี่น้อง กำน้อยๆ กำน้อยกว่านี้นะ เหี่ยวๆ ตาบซาบจ้ะ จ้ะทุกคน ยายหวีพอแล้ว ดอกมันร่วงจ้ะนี่เห็นบ่เต็มสนามหญ้าเลยทุกคนนี่ แม่นหมดเลยจ้ะ ประมาณนี้แหละทุก
คนได้มาล้างทำความสะอาดยายหวีแช่อันนั้นนะ เบกกิ้งโซดาทุกคนล้างผัก น้ำเดือดๆทุกคนลวกจ้ะ ยายหวีก็ลวกอันนี้ไอ้บรอกโคลีกับ ลูกกระเจี๊ยบทุกคน ไปกินส้มตำทุกคนตำส้มตำกุ้ง
มาจ้าทุกคนยายหวีได้ตำ ตำหัวคอลบีกุ้งสดทุกคน จ้า กุ้งสะดุ้งว่าผิดขออภัยจ้ามีแคบหมูพี่น้องแล้วก็ปลานิล ปลาทับทิมทอดจ้ามีไข่ต้มทุกคน ไข่ต้ม นี่กับยายหวีบ่กินข้าวแลงแล้วทุกคนกินอัน ผักจ้าทุกคนนี่จ้าผัก ก็มีผักอันนี้เนาะ อะไรนะไอ้กระเจี๊ยบจ้าแล้วก็บรอกโคลีเหลือทุกคน บรอกโคลีอยู่สวนพี่น้อง นี่ใบมันคือใบผักหนอกใบโบกๆบ้านเฮาเนาะทุกคนเนาะ นี่ใบสดจ้า อันนี้ยายหวีลวกแล้วมามาซิมกันพี่น้องกับตำบักหุ่งเฮาเนาะ เบิ่งสิซิมใบ สดมันก่อนจ้าโอ้แดดออกไคแน่พี่น้องมื้อนี้ แดดแดดบดๆจ้าพี่น้องเยอรมันเห็ดบ่ทันได้หลายจ้าทุกคน ทางสวีเดนทางนั้นเพิ่นเนาะหลายคัก อืมพี่น้องค่ะมากจ้ามา <coughs> เผ็ดพี่น้อง ได้บักพริกเขียวกับพริกแดงจ้า ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ คำเดียวก็สึเออเลยมันเผ็ดจ้า ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ จ้า <coughs> พี่น้อง เทิงบักพริกเทิงอันนี้เนาะว่าจะตำบ่เผ็ดนะทุกคน เผ็ดจนได้จ้า เพราะย่านท้องพังเพราะเราบ่กินข้าวนะทุกคน มันจะเป็นมึนๆคือบากกระเจี๊ยบเฮานะพี่น้องอืม พี่น้องเก็บอ่อนๆมันเด้อจ้า มองที่ให้วีเก็บมันก็อ่อนกำลังอ่อนงามพอดีเขาเจ้าตัดหญ้าออกเนาะแล้วมันปงมาใหม่จังซี่นะ อืม งามมากเลยพี่น้องเอ้ย อ่อนแซ่บจ้าพี่น้องคือหมากกระเจี๊ยบหั่นล่ะเป็นมึนๆคือหมากกระเจี๊ยบเฮาหั่นล่ะทุกคน อุดรเอิ้นหมากอืม
อะไรนะ มะเขือเละทุกคน อืม แซ่บทุกคนมาเด้อมาเด้อ เก็บผักหมองเลิกงานจ้ะหมองอันเฮ็ดงาน ใกล้ๆหมองดอกสโหนดอกหญ้าจักกะแต้มจ้ะ ฝากทุกคนแซ่บ ปลาทับทิมจะมีก็ทอดชุบแป้งจักหน่อยคลุกแป้งจ้ะแล้วก็ทอด เพื่อบ่ให้มันแตกมันกรอบนะทุกคนจะมีทอดใหม่ๆแต่ว่าอัน นี้มันทอดเราจะมีอุ่นตลอดนะ มันก็เลยเป็นแบบนี้ กรอบดีจ้ะ ผักนี่แซ่บทุกคน แซ่บ ในครัวยังมืดจ้ะยายวีเลยอันมานั่งอยู่อันห้องนั่งเล่นจ้ะ มากินหม่องนั่งเล่นห้องนั่งเล่น แสงได้ดีเนาะทุกคนเนาะแซ่บแซ่บพี่น้องมาเด้อ อืมสามนาทีสี่นาที ขอมารับชมรับฟังจ้ะ อืมแซ่บเก็บมากินได้จ้ะมันกินได้พี่น้อง ร้านตุรกีแห้งหลายจ้ะ คนตุรกีคนแขกคนเก็บกินพี่น้อง เขาเจ้าปลูกตัวทางหันเนาะมันบ่ โอเคจ้ะขอบคุณหลายๆที่เขามารับชมรับฟังเนาะ ก็กดไลค์กดแชร์จ้ะ กด subscribe ให้ยายวีเนาะ เป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปจ้า ขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า